ได้ไหม บอกรักกี่ครั้ง อยากฟังกี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก็หมดคืน โอ้ เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังเจ็บ เลยไม่รักกี่หน นะ
รวมถึงคนที่ดูผ่านทางออนไลน์ด้วยเดี๋ยวให้เก้าทักทายก่อนแล้วกันครับเชิญเลยครับ
ก็ ทักทายแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่ อยู่จากทางบ้านหรือว่าทาง live stream อยู่นี่ก็ใครที่มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องคิดมากนะครับก็ได้มาเจอกันแล้ว
คือคนที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเก้าได้ส่งใจไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ หวังว่าจะถึง
ถึงแน่นอนถึงแน่นอน
แน่นอนใช่ไหมครับพี่ว่าไงผมก็ว่างั้นแหละ
ถูกต้องครับ ครับผมเป็นผู้ชายที่ตาหวานเรียบร้อย
ครับ
ก่อนอื่นจะถามก่อนเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการที่มีแฟนมีตเป็นครั้งแรกของตัวเองด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเลยก็จริงๆก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมาถึงขั้นขนาดมีเดี่ยวครั้งแรกของตัวเองก็ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกว่ามันตื่นเต้นเราเคยไปงานของน้องๆไปเป็นเกรสรับเชิญพิเศษของน้องๆเราก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นแล้วอ่ะพี่แต่พอเรามามีเป็นของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
ขามันอ่อนนะเมื่อกี้
จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่าต้องการกำลังใจนะ
มันเหมือนมันเต้นตอนเต้นๆอยู่มันเหมือนแบบขามันเบาอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
รู้สึกแบบหมดแรง
ใช่มันรู้สึกหมดแรงฮะ
เหมือนจะเซไปที่แถวหน้านะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นอยู่นะครับ